ปุจฉา การเจริญสติแบบเคลื่อนไหว มีข้อแตกต่างจากการเจริญสติปัฏฐานแบบต่างๆอย่างไร หลวงพ่อวิสัชนา ในบางส่วนก็ต่างกันมาก ในบางส่วนก็คล้ายกันมาก ในส่วนที่เหมือนกันก็คือ กรรมฐานในเครือของสติปัฏฐานนั้น ต่างก็เน้นความรู้สึกตัวทั่วพร้อม อันเป็นความหมายเดิมของสติสัมปชัญญะ และพยายามใส่ใจในทุกอิริยาบถ ในทุกการเคลื่อนไหวของอวัยวะทุกส่วน ในส่วนที่ต่างกันก็คือ การเจริญสติแบบเคลื่อนไหว ไม่เน้นการนั่งนิ่งๆ ไม่เน้นการหลับตา ไม่เน้นลมหายใจ และไม่เน้นพิธีกรรม เช่นการอธิษฐาน การแผ่เมตตา การทำบุญแบบเกินจำเป็น ผู้ปฏิบัติต้องเจริญความรู้สึกตัวกับการสร้างจังหวะ ด้วยการยกมือตามรูปแบบ เวลายืนก็ทำได้ และไม่มีบริกรรมใดๆ ไม่กำหนดลมหายใจชนิดพิเศษต่างๆ แต่ถือว่าลมหายใจเป็นการเคลื่อนไหวส่วนหนึ่งของร่างกาย กำหนดลมหายใจแบบธรรมดาธรรมดา ไม่สั้นหรือยาว เข้าหรือออก แต่รู้มันเฉยๆ พร้อมกับรู้การเคลื่อนไหวส่วนอื่นๆรวมไปด้วย ไม่ถือการหลับตา แต่ถือการสำรวมตา ด้วยการมองในสิ่งที่ควรมอง ไม่มองในสิ่งที่ไม่ควรมอง หลบตาต่ำเสมอ หากไม่จำเป็นต้องใช้สายตา เพราะการหลับตาทำให้อินทรีย์จักษุไม่ได้ทำงานตามธรรมชาติ ทำให้อินทรีย์อ่อนแอ การหลับตาทำให้ไม่รับรู้ธรรมชาติ การเห็นตามความเป็นจริง จะรู้เท่าทันความเป็นไปของธรรมชาติภายนอกได้ ดังนั้น อินทรีย์ทุกส่วนต้องให้สัมผัสตามธรรมชาติ เพื่อความเข้มแข็งของจิต อีกประการหนึ่ง การหลับตาถือว่าเป็นการหลบหลีกปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ เพราะกลางคืนเราก็ใช้เวลาหลับตาอย่างยาวนานพอแล้ว กลางวันเราจะมาหลับตาอยู่อีก คงจะทำให้ใจอ่อนลง จนกลายเป็นภาวะจิตอ่อน หรือปัญญาไม่เข้มแข็งได้ ความแตกต่างกันในเรื่องของการกำหนดอีกประการหนึ่งคือ ในวิธีการเคลื่อนไหวด้วยการสร้างจังหวะ สิบสี่ จังหวะ แบบหลวงพ่อเทียน จะเน้นการกำหนดรู้การเคลื่อนไหวที่เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่มีกฎเน้นพิเศษคือ เราใช้หลักการกำหนดแบบ awareness ไม่ได้เน้นการกำหนดแบบ sensation คือการเคลื่อนไหวแบบ awareness เป็นการกำหนดรู้แบบเบาสบาย เป็นธรรมชาติ กำหนดรู้ตัวทั้งภายในและภายนอก ส่วนการกำหนดแบบ sensation เป็นการกำหนดแบบชัดเจนและหนักหน่วง คล้ายกับเป็นอาการของการเพ่งจ้อง ที่มักทำให้ผู้ปฏิบัติมีปรากฏการณ์แปลกๆตามร่างกาย หากทำไปนานๆ คือมีอาการของอัตตวาทุปาทานเข้าแทรก หรือปนเปเข้าไปด้วย ถ้าผู้ปฏิบัติยังไม่ทันเกิดปัญญาญาณ ย่อมยากที่จะรู้ว่าอาการแบบไหนเป็นอาการของสติสัมปชัญญะ อาการอันไหนเป็นอาการของอุปาทาน จากประสบการณ์ที่หลวงพ่อปฏิบัติมาแล้ว ข้อแตกต่างนั้น ความจริงมีมากมาย ซึ่งไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนได้ เพราะอาการทางนามธรรมนั้น ผู้ปฏิบัติที่เข้าใจวิธีการเคลื่อนไหวอย่างแจ่มแจ้งแล้วเท่านั้น ที่จะรู้ว่าความแตกต่างจากวิธีการกำหนดแบบลมหายใจเป็นอย่างไร